สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์ Channel วันนี้เรามาทำอะไร เรามาทายหน้าการ์ตูน
ทายยังไงครับกรรมการ
คือวันนี้คือมันเป็น challenge เขาเรียกว่า challenge เหรอเป็นกระแส
ไอ้ยะ
ในโลกโซเชียลคือเขาเล่นกันเยอะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี TikTok
อ่า
คือจะเปลี่ยนหน้าคน
อ่า
เขาอาจจะเปลี่ยนหน้าคนธรรมดาเป็นหน้าการ์ตูน
อย่าเลย
วันนี้เราจะมีโหมดคนดังมีทั้งหมดกี่โหมด
หกโหมดฮะ
อ่า
เดี๋ยวกูจะนับ
มียูทูบเบอร์ดาราคนดังต่างประเทศเน็ตไอดอลแล้วก็คนดังยุคเก้าสิบ
เอาอะไรมาหกโหมด
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
เจ็ดโหมด
อ่างั้นเจ็ด
เออโอ้โหกรรมการเฮ้ยกรรมการเฮ้
ไอ้โปรดิวเซอร์มาโปรดิวเซอร์มา
ได้เล่นไม่ได้รู้คำตอบ
อ๋อ
เฮ้ยโอเคต่อคือถ้าใครรู้คำตอบยกมือกรรมการอ่ะจะชี้
อ่า
แล้วให้ตอบถ้าตอบถูกก็หนึ่งคะแนนไป
อ่า
คนแพ้โดนลงโทษนะคนแพ้เราจะทำขนมให้กินหนึ่งอย่าง
อ่า
ก็กินให้หมด
เฮ้ย
พร้อมค่ะ
งั้นเดี๋ยวหมวดแรกเราจะเริ่มที่สตรีมเมอร์นะครับผม
อ่าปกติรู้จักสตรีมเมอร์เยอะไหม
ไม่
รู้สไลเดอร์อีสปอร์ต
อย่า
ห้าสี่สามสองหนึ่งตา
มาลีสวยมาก
แบงค์เดี๋ยว
แบงค์มาลีสวยมาก โอ้เจ๊แดนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูยกกูกูบอกแบงค์กูบอกมา
เอาไม่ถูก
ยังไม่ถูกนะ
อ้าว
จริงเหรอ
เอาไม่ถูกเหรอ
เฮ้ยยอดยอด
แน่นอน
ไอ้เว้นกูยกไอ้ฟอนแบงค์กูกูไว้มาลีมา
ยกห้ามพูด
อ่าให้กรรมการชี้ก่อน
เออมั่ว
อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างครับ
โกงนะ
ไม่ได้
เปล่าเปล่า
ไม่ได้
ไอ้แบงค์มันตอบได้หลายข้อไงให้อ่อนๆให้เพื่อนเนาะ
เฮ้ยเพิ่งข้อแรกเองเพิ่ง
สามสองหนึ่ง
ฮาล็อกเกอร์ไหม
ไอ้เนี่ยฉันยกก่อน
ไอ้กูผิดก่อน
พี่เก๋ตอบครับผม
แล้วแล้วมาบอกเก๋นะ
พี่เอกค่ะล็อกเกอร์ค่ะ
มันตกใจ
ทำไมลูกกระตามันเบล
ไม่ยุติธรรม
น่ารักเลยอ่ะ
มามามา
ต้องไวนะครับต้องไวนะครับ
สองหนึ่ง
เก๋ครับ
ดีใจเรายกฉัน
สี่พิงวะ
พี่บ้างซีบิงค่ะ พี่ครับมาดูซิมบ้า
โอ้ย
เออเออมาดูซิมบ้ากันค่ะ พร้อมค่ะ
ดูต่อไปนะสามสองหนึ่ง
แบงค์ครับ
โอ้ย
ยูได้ยูได้ยูได้
ชื่อดิชื่อดิ
ยูได้ไง
ชื่อ
ชื่อเล่นอ่ะ
ไอ้ก็ยูได้
เอาจริงไหมเนี่ยชื่อเล่นด้วยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้โปรดิวเซอร์ว่าไงครับ
ต้องรู้จักชื่อจริงด้วย
นนท์ยูไดครับเฮ้ยเฮ้ย
มึงเปิดช่อง YouTube ดิโนนยูได้เปล่ามา
โปรดิวเซอร์บอกต้องรู้ชื่อด้วย เมื่อกี้พี่แป้งก็เก๋ก็ตอบบอกว่าต้องมีพี่แป้งด้วย
คนนี้คนนี้โปรดิวเซอร์ปล่อยมาเองกับมือเลย ข้อต่อไปพร้อมไหมครับ
สามสองหนึ่ง
ยกยก
ยกไม่ทัน
มึงเลือกมึงเลือกคนคนที่เลือก
เอาอะมึงเอาเลย มึงเอาเลย
แค่อยากยก
แบงค์ตอบครับคุณแบงค์คุณแบงค์
หนึ่งสี่หนึ่งสอง
ไม่ชื่อชื่อ
ชื่อ
ชื่อจริงเหรอ
สี่
ก็ช่องเขาชื่อหนึ่งสี่หนึ่งสอง
ไม่ชื่อบุคคลเราทายชื่อบุคคล
แบงค์ตอบแล้ว
ยกไปนะครับห้าสี่สามสองยก
ชื่อตอบครับ
นั่นแหละ กาลินหนึ่งสี่หนึ่งสอง
ว้าว
มาว่ะมาจริง
จบไปแล้วครับในโหมดสตรีมเมอร์นะครับผม
โอเคครับสรุปคะแนนครับตอนนี้เก๋คนแรกเลยสามคะแนน ต่อมากุ้งครับสองคะแนน แบงค์ศูนย์ นิดเดียวอ่ะ ผมคิดเองศูนย์ครับ แล้วทีมศูนย์ครับ โอเคเดี๋ยวเรา
มีห้า
เจอเลยเจอเลย
ไปพักถึงช่วงโฆษณานะคะ
อันนี้คืออะไรแบงค์
อันนี้คืออะไร
เคเวอร์ด้วย ขี้มือด้วย โอ้โอ้โอ้ เพื่อนเพื่อนครับมีฟุตเก่าครับฮากว่าเยอะเลยดูได้เมื่อกี้พี่สี
อ่ะตกลงมันคืออะไรมันคืออะไร
เคเบอรี่
สั่งซื้อในไลน์แอดได้นะคะไลน์แอด K underscore berry นะคะ
ว้าว
เบอรี่นะคะ หรือว่าจะซื้อที่ Shopee หรือว่าจะเป็นที่ EVEANDBOY ก็ได้นะคะ ไปหยิบดูได้
สี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นครับเพื่อน
ใช่ครับหมดช่วงโฆษณาเข้าสู่รายการต่อค่ะ
วิละแสนนะ
เออ
อะไรนะ
เออถ้าจะเข้าอย่างนี้วิละแสน
วีระแสง
เออวิลแสงแต่อยู่ในช่อง YouTube เก๋ไก๋สไลเดอร์เท่าไหร่ครับ
สามล้าน
อู้ย
อู้
เข้าแบบ
กูตกใจอ่ะ นึกว่าฮอลลีวูด หลอกหลอกต่อต่อเพื่อน
ไอ้แบงค์เองรู้หรือเปล่าว่าคอนเทนต์น่ะ กว่าที่ไปจะคิดได้แต่ละคอนเทนต์น่ะ
เอาเลย
ฮะ
เอาเลย เดี๋ยวไหล ไม่หาน
ใครใครหาร รู้เปล่าว่าเขาไปคุยกับเอเจนซี่
ไอ้แบงค์ กูขอโทษ
อะไร
กูว่าตรงนี้แหละ
เอ้า เอ้าคืออะไรวะกูงงตามไม่ทันเนี่ย
รู้จักเยอะไหมเป็นแรปเปอร์รู้จักเยอะไหมครับ
รู้จักครับ
หนึ่ง
อ่ามีใครบ้าง
แรปเปอร์กำลังมา
X X X
ฮะเว็บ
X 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 อะไร
เนี่ย
แย่
มามาโอเค
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เฮ้ยเพลงนี้นี่หว่า
มิลลี่กูจุ๊บมึงชี้ มึงชี้กูแล้วเพื่อนมึงชี้แล้วมันปังกูอะมิลลี่อย่างนี้เลย
ตามหมดแล้ว
เฮ้ย ขอนะให้กูเถอะนะศูนย์อยู่
อ่ะเมื่อกี้ใครยก
คะแนนสงสารให้เขา
เออคะแนนคะแนนสงสารนะสงสาร
ตอบแบงค์ตอบครับ
มิลลี่ครับน้องมิลลี่
เฉลยเฉลยเลย
โอ้ย
ข้อต่อไปนะครับผมเอาให้เป็นได้
สามสองหนึ่ง
ปัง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 
เขายกก่อนคนแรกเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนแล้วไม่มีจริง
มาเตอร์ฟาเกอร์
ใครวะเนี่ย
รู้ต่อไปครับ
เดอะแรปเปอร์
สามสองหนึ่ง
โอ้ยคิดในใจเลยคิดในใจในหัวเลยในหัวเลย
เป็นตรงครับ
น้องสไป
อะไรไปลูกคนเดียว
ไม่ใช่
นี่ไงสไปไง
พี่ไม่มีเลย
อะไรถูกแล้วผมร้องได้
พี่ไม่มีเลย
อ่ะร้องอ่ะร้องอ่ะร้อง
พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่มีก่อนโต
ไอ้หลังเอ้ยกูร้อง
เออ
อันนี้เฉลยนะนะ
ยัด
เฮ้ย มาต่อไปเอาเลย
ว้าว
สามสองหนึ่งปึ๊บ
ใครวะ
ใครวะ
เอายกไว้ก่อน
ยกมือก่อน
อ้าวยกไว้
อ้าวซวย
ห้าสี่
ใครวะ
สามสองหนึ่งโอเคหมดสิทธิ์แล้วครับ
กดลงไปกดลงไป
อ่ะกดลงใหม่นะยกมือใหม่นะ
ยังไม่รู้จะยกอะไรอ่ะ
โอเคห้าสี่สามสองยก
ผู้หญิง
มาคุณแบงค์คุณแบงค์ครับคุณแบงค์
เป็นแรปเปอร์นะคนนี้
อ่า
มันก็แรปเปอร์ไป
ห้า
ไม่ยาก
สี่
ไม่ยาก
ชื่อมาย่า
เมย่าไหนวะ
เอาออกไป
เออ ต่อนะโอเคยกมือใหม่
เก๋นะแต่รู้
ผู้ชาย
อ่า
หมดสิทธิ์แล้วเจ๊
เจ๊ หวังใจรถเหวะหวังใจรถเหวะที่มังร้องอ่ะ
รถแห่
เออรถแห่ รถด่วน
ยกมือเลยนะ
ไม่กูรู้แล้วเพลงของแล้ว
ชื่ออะไร
แต่แบบหวังใจรถแห่รักชโย
เอ้ยมึงตอบชื่อเพลง
อ้าวเรียบร้อย
ทำไมวะ
เรียบร้อย
รักชโยไง
อ๋อ
ก็บอกเลยไง
เฮ้ยหน้าหวานมาก
ได้ได้ไม่รู้อ่ะ
หน้าหวานมากกันเนี้ย
เอาตรงปะหนูนึกว่านักมวย
เออได้มันนักมวยเลย
เคยฟังเพลงแต่ไม่รู้ไม่รู้ว่า
ไม่เคยฟัง
เฮ้ยเพลงอะไรดังๆอ่ะร้องมาสักเพลงดิ
อ่า
เพลงนก
ต้องให้กรรมการร้อง
เอากรรมการเร็วร้อง
เลือก
เอาลงคอยคอยมี
เวลาเล่นลม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพลงมีทาราทารา
อะไรวะ
แล้วไปคนต่อไปเลยครับผมสามสองหนึ่งปุ้ม
โอ้ย
ลืมยกอ่ะใครอ่ะ
เฮ้ยคนนี้รู้
แต่ว่าแบงค์มันมันบึ้มมันยกเลยเออมันบึ้มมันยกเลยใช่ปะ
เขามือไวอ่ะ
ไม่แบงค์ยกก่อนยังไม่ได้ยกก่อนแล้วค่อยคิด
ยกมา
มากินละมั้ย
เฮ้ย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 อ่ะ
มึงเชื่อป่ะ
อ่ะ
ชื่ออยู่ในหัวกูแล้ว
อ่ะ
พอมึงพูดปุ๊บอยู่ๆชื่อหาย
อ่ะ
แต่กูรู้
เอานับดินับดินับดินับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเลย
พวกมึงแซงกูพูดอ่ะแล้วกูลืมอ่ะกูฟังเพลงแล้วทุกเพลงอ่ะ
คนนี้ไปรู้แน่เลยใช่ไหม
เอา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 ยกมือใหม่ห้าสี่
โอ้โห
สามสองยก
ไดมอนด์
เฮ้ยพี่เกตต่อครับ
ฟิก
เฮ้ยถูกป่ะถูกป่ะ
เป็นคำตอบที่
ฟิกเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 ถามก่อนถูกเหรอ
ไม่เดี๋ยวก่อนไดมอนด์มาจากไหนเมื่อกี้
ไดมอนด์
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไดมอนด์
ไปแล้วกูหลุดไปแล้วเมื่อกี้
คือรู้จักว่า F I X
F I X D
อ่ะ
เออยกให้ทันยกให้ทันตอบให้ไว
ถ้า
แต่ยกอย่างเดียวตอบให้ได้ด้วย
สาม
อย่าลืมตอบ
สองหนึ่งหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้
โอ้กูรู้เลย รู้เลยรู้เลยรู้เลย
ยกไว้
รู้เลย
ยกสูงไว้ก่อน
รู้เลยรู้เลยรู้เลย
เรา
เป็นคนยังไงรู้เลย
ยกไว้ก่อนยกไว้ก่อน
กู นับอยู่ห้าคนเมื่อกี้
แล้ว
กูนับอยู่ห้าคนเมื่อกี้กูนับอยู่ห้าคนเมื่อกี้
มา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 เรามาสรุปคะแนนครับผมในโหมดแรปเปอร์นะ
ยกเลย
คะแนนนะเก๋ไก่ได้สองคะแนนครับสตาร์วินศูนย์แบงค์ติสองกุ้งติงหนึ่งศูนย์โอเคครับผมเรามาดูหมวดต่อไปกันเลย
ฮะ
เฮ้ย
หนังบ่อยไหมเอางี้
ฝรั่งเหรอ
ฝรั่งฝรั่งเลย
แบงค์ดูญี่ปุ่น
ผมชอบดูไทย
เสียมี
เออจริงเชื่อเชื่อเชื่อสามสองหนึ่งอุ้ยเฮ้ยพร้อมกันเลย
ดูแล้ว
แบงค์ก็ได้ครับ
ลิซ่าแบ็คพิงค์
เฮ้ย
ใช่บอกว่า
ไม่ใช่มัน
หน้าหน้าแบบไม่ให้คือโกรธมึงอะเมื่อกี้
ลิซ่าแบ็ค
โดนแน่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ผม เอฟ ซี เขา
ต่างประเทศออกเกาหลี
อ๋อเอาเกาหลีด้วยเหรอ
ถูกไหมครับผมเฮ้ย
อย่าลืมมากินกุ้งถังอีกนะครับ
เฮ้ย
รำบรำบรำบังปัง
เฮ้ยแบงค์ก็เสียหมด
เออ
เราเป็นคอมเมนต์ได้
เฮ้ยเฮ้ย
คอมเมนต์
ผมผมขอโทษ
ไม่
เอฟ ซี เขาเยอะ
ไม่มีใครด่าแบงค์หรอก
กู เอฟ ซี เขา
สามสองหนึ่ง
โอ้ยคนนี้โอ้โหตังค์ฉันคิดว่า
ชื่ออะไรวะ
เดี๋ยวก่อนครับพี่เก๋ต่อ
เก๋ก่อนครับมา
ห้า
เซมิววิววิสยูเซม
แซมซามเหรอ
ห้าสี่สาม
แค่แบบส่วนผสมมันผิดนิดนึง
โอเค
หมดเวลา
หมดเวลา
ครับทุกคนกอดอกใหม่
กอดอกใหม่ครับกอดอกใหม่ครับ
ตลก
สามสองหนึ่งยก
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
แซมวิลสัน แซมจะวิลสัน
เอาใหม่เอาใหม่
มีว่ามีว่ามีใครอยากต่อยบ้าง
สามสองหนึ่งยกครับ
มีใครยกวะ
นิ่มๆเลยมึงอะ
ไม่ไม่อยากดูคนอื่นไงเมื่อกี้แบบพยายาม
แซมวิลสัน
เอาตุ้มตอบ
เอาตรงตอบวิลวิลสมิธครับ
วิลสมิธ
คนละชื่อ
ไม่เราคิดถูกแล้วนะแบบว่าวิลแซมแซมสมิธแบบส่วนผสมมันผิด
อ่ะข้อต่อไป
ข้อต่อไปละ
เอาเรื่อง
สองหนึ่ง
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยแบงค์ตอบครับ
แจ็คสัน
แจ็คสันหวังเหรอผู้หญิง
เฮ้ย
เอ้ย
สันก็อตเซเว่น
ผิดครับ
ผิดครับผิดผิดแบงค์หมดสิทธิ์แล้วนะกอดอกนะ
ยก สามสองหนึ่งยกครับ
จีดากอนเหรอ
โอ้ยจีดีเออว่ะเหมือนอยู่นะ
หอยแรงหอยแรง
ยำมาฮะ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ป่าวะใช่
เออ
เบเกอร์ยำมาฮะ
ยัง
ทรงผม
ยังอีก
ดีนะหยุดพอดี
มามามาคนต่อไปดีกว่า
ไปข้อต่อไปครับผม
จีดากอน โอ้โหมาเหอะกูก่อนนะเนี้ยพ่อ เฉินหลง
กูว่าแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว ตอนแรกจะยกแล้วแบบเอาปล่อยเพื่อนไปก่อนดีกว่า เฉินหลง
แก้วแต่
สองหนึ่งยก
ถูกแล้วแต่ว่าเขามีชื่อของเขา
แจ็คกี้ชานไอ้เหี้ย
แจ็คกี้ชาน
เฉลยเฉลย
เฉินหลงชื่ออังกฤษ
พี่ชายครับ
เฉินหลงมันเป็นชื่อ
เป็นฉายา
ชื่อเขาชื่อจีโน่เฉินหลงกูขอร้องอ่ะเปิดให้กูดูหน่อยดิเฉินหลงคือชื่อจริงของแจ็คกี้ชานหรือเปล่า
ในระหว่างที่เรากำลังหาหลักฐานเคเบอรี่นะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทสามารถสั่งซื้อได้ที่ไลน์
เออมาให้กูดูดิ
เบอรี่นะคะ
ให้คุณแบงค์อ่านหน่อยป่ะอ่านดังๆอ่านดัง
ผิดกูผิดเฉินกังเสิง เออโอเคเหี้ย
ไม่อ่าน
เฮ้ย
ๆไม่อ่านอ่านดังเลย
ยาวเกิน
สรุปนะคะเฉินหลงคือใครคะ
แจ็คกี้ชาน
คนต่อไป
สามต่อไปครับ
สองหนึ่ง
โอ้ไอ้นี้
อ่ะ
เป็นเบียร์
แบงค์ก่อน
ไม่รู้ชื่อเลยอ่ะ
ถ้ากูตอบปุ๊บนะมึงก็หัวล้อกูอีก เดอะล็อกอะ
ไม่ใช่มันมันคือ เอ เค เอ
เออใช่มันเป็น
มันคือ เอ เค เอ เขาในวงการไปปั้ม
ใช่ใช่
โปรดิวว่าไงครับ
ไม่ผ่านนะไม่ผ่าน
โอเคโอเคตามนั้นครับตัวนี้ผมบอกไม่ผ่าน
อ่ะเดี๋ยวผมบอกมีคำว่ายูเอ็น
เฉลยเลยเหรอ
เฉลยค่ะ ไม่รู้
ครับ
อ่ะ
ชื่อจริงเขาคือ
เขาคือ
ใช่
ถามใคร
ยูเวนจอห์นสันครับผม
โอ้ยจอนสันเนาะ
จอห์นสัน
ไม่แบบในหัวแบบแจ็คอะไรพวกวะ
นี่นี่
เป็นพี่ช้างเมื่อกี้ก่อน ข้อนี้ก็มีใครได้คะแนนนะครับผม
อ่า เก๋ไก่ได้สองคะแนน
โอ้
เอาวินได้หนึ่งคะแนน
เย้
ได้หนึ่งคะแนน
โอ้โหผมติด
กับพี่คิงได้ศูนย์คะแนน
ที่โหลนี่หว่าใช่ปะ
ไม่ทำศูนย์
เสร็จแล้วเรานี่คือเราจะตอบชื่อแบบตามฉายาที่เราได้ยินเลยก็ได้
โอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาให้สัญญานะ สาม สอง หนึ่ง
อุ้ย
อ่ะแล้วกูก็ไม่ลืมกูนึกว่าจะพูดลืมทายอีกรอบหนึ่ง
พี่พิมถา
กูจะ วีเจไม้ซะหน่อยไม่ใช่แล้ว
เขาเป็น เอฟ ซี
ครับตอบพี่ถูกไหมครับ
ว้าว
มาเก๋ได้หนึ่งคะแนน
ไอ้ยะคนต่อไปค่ะ
สองหนึ่ง
อ่า แบงค์
ได้แบงค์ห้า สี่
เธอ
สามสอง
พี่ไผ่
ฮะ ฮะอะไรนะ ฮะ
ใบเฟิร์น ใบเฟิร์น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่การกดอกกดอกครับ
เกือบไปแล้วเมื่อกี้
ห้า สี่สามสองหนึ่ง อ่ะห้า
เดี๋ยวต่อครับ
พี่พิมพ์รีพายเหรอ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยถูกไหมถูกไหม
แม่ไม่เสียเลย
มันตอบจะถูกแล้ว
เออมันถูกแล้วด้วยนะ
ไปมาไงวะ
เออ
เปลี่ยน
สามสองหนึ่ง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใจ
เออเชอปาง บี เอ็น เค
จะเหลือแล้ว
สี่สิบแปด
ไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ไอ้ตุ้มใช่บอก
ถูกต้อง ดูต่อไป ปุ้ม
โอ้ย
เอฟ ซี เอฟ ซี ไม่ไม่ไม่เออ เอเลน
เอเลนเยอร์
ผมเรียกเขาเอเลนเมืองตัง จริง เอ้า ร้องเพลงเขาด้วยผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้ร้องเลยครับจ๋า กูจำสคริปต์ได้ ทำไรวัยรุ่น ผมทำอุปกรณ์
ไม่เขาบอกเขาไม่ได้ทำ
ห้องอื่นก็มีห้องเพื่อนห้องบนก็มี ดูดูดู เก่ง
โอเคโอเคอ่าเฉลย ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นึกว่าพี่อู๋
คนต่อไปนะกดอกครับกดอกครับ
เอฟ ซี
สามสองหนึ่ง แม่งแม่งยืนหนึ่งวะ
หน่วยบังเตนี้เขาเล่น TikTok
ชื่อไม่เอา
เพชรเพชร
โอเคอ่านแล้วแหละ
เฮ้ย เขาชื่อเพชรไม่เหรอวะ
เอามีใครรู้ไหม
อ่ะให้ให้วิเคราะห์คุ้นคุ้นหน้ ไหมอย่างนี้ป่ะ
คุณคุณ
คุณคุณไหม
เป็นคนเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้าน
ก็ไม่ได้ลาวไงที่เขาชอบเพลงดังๆอ่ะ
เออ
โอเคครับ
เอาผมใบใบให้สระแอน้ำหน้า
สระแอน้ำหน้า
ที่เขาชอบใส่กางเกงรัดๆอ่ะใช่ปะ
เออ
ใช่ใช่
โปรดิวเซอร์ว่าไงครับ
เฉลยแล้วครับ
อ่าโอเคเฉลยนะ
ดูเฉลยนะ
อ่า
เออนี่
เขาชื่อแก้วครับแก้ว
โอ้
ผมมาเพชรเฉยเลย
ไปอ่านไปไหน
เอาใส่ใส่เหมือนกัน
โอเคครับผมเราจะมาสรุปคะแนนนะ เก๋ไก่ได้สองคะแนนครับ สตาร์วินได้ศูนย์แบงค์ปิดได้สองปูกับพี่คิงเหมือนเดิมศูนย์
เฮ้ยทำไมไม่ตอบ
สามสองหนึ่งอ่าลืมตาครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะดูก่อนวิเคราะห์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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอเนสตัดต่อ เหมือนเลย
ไอ้เนทเหรอ
เอาจริงก็ได้ว่ะ
ไม่ได้เหมือนพี่อิงเลย
มันต้องอย่างนี้แหละ
สองหนึ่งยกครับ
โอ้โห
อะไรวะเก้า
ห้ามเฉลยห้ามเฉลย
อ่าอ่าเขาเกิดเก้าศูนย์
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่อยแล้วพวกไปเรื่อยแล้วพวกไปเรื่อยแล้ว
ดังดัง
อ่าจะตอบไม่ตอบอ่ะ
พี่อิงพี่อิงอิงเราไงขึ้นรูปให้กูด้วยนะไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 ไงวะ
ไม่เราไม่เอาดารา
อีกเยอะไปนะครับผม
เฮ้ยแต่มากินของพี่
ปานจิต
ก็บอกแล้วเหมือนหน้าเหมือนพี่อิงเลยได้ไหม
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เขาว่านะมันวนๆอยู่ในที่
เนปปี้
มันตี
เนปปี้ป่ะ
แฮปปี้
นี่ตัดลงนักเรียนเหรอ
ผมเกลียด
ปี้
เฮ้ยนี่ผมเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้บูมเปล่า
ตอบไหม
ไอ้บูม
ไอ้
ตอบว่า
มึงก็ตอบดิ
สาม
ไปดูเฉลย
ไอ้สัส
เฮ้ย
ไอ้นี่มั่วไอ้นี่มั่วเลยอ่ะมั่วจริงไอ้นี่มั่วจริงกูมั่วกูมั่วแบบมั่วเลยอ่ะเฮ้ยไอ้นี่กูมั่วจริง
รูปต่อไปนะครับ
อันนี้เราอะ
ๆเฮ้ย
เฮ้ยปาหมดเลย
กูยก กูรู้แล้ว
วิเคราะห์นะคะกรามของเขามาชัดมากเลยค่ะ
รูปสุดท้ายแม่งดูชัดกว่ารูปแรก
ไม่น่ารัก
สุดท้ายคือแบบแม่งใช่เลยอะ
เหมือนแม่งอมแครอทแล้วไปถ่ายรูป
ทรงปากของเขาเนี่ย จะกลายพันธุ์ไปเป็นฮิปโปได้ค่ะ
กูยอมเลยอันนี้ไม่ยกกูรู้
มีอยู่คนเดียว
ใส่ชุดรอดอใส่ชุดรอดอ
ใส่ชุดรอดอมีอยู่ในกระเป๋าตังค์หนูจำได้
วันวานยังหวานอยู่
เดี๋ยวเราจะไปลงมือนะตอนโอคอโลไปสามสองหนึ่ง
เฮ้ย
ครับเลือกใครครับใครเก๋อ่ะเก๋
ท่านไป
ชื่อจริงเขาชื่อว่า
ไป SPD ผู้ให้โดหนึ่งตลอดการใส่ชุดรอดอนะคะ
ถูกไหมถูกไหมถูกไหมโอเคครับรูปต่อไปเลยครับ
อ่า
โอ้โห
เฮ้ยรูปนี้ใครนะ
กูว่า
วิเคราะห์ลองวิเคราะห์ครับทุกคนลองวิเคราะห์ดู
มันยังใช่ในทีมงาน
มันยังมีชีวิตอยู่
ตามดิ
มันยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตาย
รูปสองเลยโคบอกแล้วแต่ว่ารูปสีนี้แบบว่าหล่อไปหน่อยมันเป็นหน้าที่ขับรถมาใส่สีเขียวเป็นไฟอยู่ในไอจีอะ
มามามาตลกครับตลก
เฮ้ยแต่แต่ไม่น่าใช่
แต่ร่วมมือนะ
ไม่น่าใช่กูไม่เคยเล่าตรงนี้
สองหนึ่ง
เฮ้ยเก่ง
พี่คิงพี่คิงก่อน
อ่ะ
เอาพี่คิงต่อ
แบงค์
อ่ะ
ตอนไหนวะเนี่ย
เหมือนแม่มึงเลย
ไอเด็กอ้วนนี่เป็นใครวะ
หน้าตาเอาเรื่อง
แบงค์มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยน่ารักมากเลย
โอเคไป
โอ้
เฮ้ยฟาวแล้ว
เป็นไงจากการวิเคราะห์รู้จักไหมคนนี้รู้จักไหม
สนิทกัน
สามสองหนึ่ง
เฮ้ยแบงค์น่ามั่นใจมาก
เกียยกแล้ว
มันฟ้องว่ะพี่โอครับใครครับ
ไอ้บูมตอบมั้ง
อ่ะบูม
ผมไม่ได้ยกนะ
ยกอย่ายก
ยกยกยก
โยอ่ะ
อ่ะเป็น
พูดชื่อเต็มยูฮูอะไร
เฮ้ย
รูปนี้รับรองเดาไม่ถูกแน่
รูปนี้เป็นรูปที่คนถ่ายสวยนะ
ไม่ใช่คนถ่าย
สองหนึ่ง
โอ้โห
เออพี่คิง
พี่คิงเอง
ไอ้
ใช่ไหมวะ
ถ้าไม่ใช่นี่ลั่นเลย
รูปนี้หนูเป็นคนถ่าย
กรุงเทพใช่หรอไม่ที่เราไปถ่ายอีนี่กันน่ะ
ไอติม
อ๋อเออใช่เน็กไทสีชมพู
มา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 คนต่อไปครับผม
ไอเนี่ยแม่งไม่น่าโตไม่น่าโต
เดี๋ยววิเคราะห์วิเคราะห์ชายคนนี้หน่อย
ไอคนนี้เป็นคนดีดีไม่ห่างเลยวันนี้อยู่ไม่ห่างพ่อห่างแม่คนรักครอบครัว
สามสองหนึ่งอุ้ยเก๋เร็วมากเออ
เอ้ยเสียสละเสียสละ
อ่า
ให้พี่คิงนะ
เอ่อซุงสตาวิน
อ่ะ
มา
ผิด
ตอบที่
ไอ้เหี้ยมึงก็มาไกลเหมือนกันนะผมบอกเลย
มาจากไหนวะกูเริ่มกลัวแล้วเนี่ย
ทำไมไม่เห็นมีรูปพี่ตอนเด็กๆวะ
แต่รูปกูไม่น่า
มามามา
เฮ้ย
เฮ้ย
ตาโตกลมเกลียว
โอ้โหรู้เลย
รู้เลย
หนึ่งเอายังอ่ะใส่แว่นทรงผมแบบนี้น่าจะมีอยู่คนเดียวนั่นก็
สองหนึ่ง
เฮ้ยมันเหมือนก่อนสามนะบางทีอ่ะ
อ่าถูกว่าถูกว่า
เนทครับ
เฮ้ยเป็นคำตอบที่
นี่มันเล่นทีมงานเราทุกคนเลยนี่หว่า
ไป
โอ้โห
ไอ้นี่เสือผู้หญิง
ไอ้นี่ไล่ไล่แต่เด็ก
เสือผู้หญิง
ไล่แต่เด็ก
ตั้งแต่ป หก
เออแป๊บเดียวไปอยู่ในพุ่มไม้
ตายตัวนี้อันตราย
ถาม ถามจริงๆว่าจริงปะวะ
จริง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 เล่นซ่อนแอบเล่นซ่อนแอบจะไม่แอบกับผู้ชาย
ใช่แอบกับผู้หญิง
ใช่
มึงคิดว่าเขาพูดจริงไหมไม่ไม่มันไม่มีความจริงไงเลย
มามึงรีบเถอะมา
หน้าเหมือนลูกมึงอยู่เนี่ย
ไม่มีลูก
ไม่รู้อะไรจริงอะไรปลอม
อ่าพี่คิง
เอ่อเต้ครับ
อ่า
เฮ้ยจริงท็อปฟอร์มอ่ะ
กูรู้แล้ว ผมรู้ผมรู้เอามาจากใน
สมูทอี
เออสมูทอีใช่มาจากหนัง
จริงๆอ่ะไม่รู้อะไรเลยนะแต่ใบ้กันรู้ลักษณะแต่ละคนว่านิสัย
เริ่มไป
โอ้โหชัดเจน
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งตอบครับให้วิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์ก่อนคุณแม่คนนี้คุณแม่
ยายแป๊ด กูบอกเลย
มึงโดนแน่
กูว่าวันนี้ปิดคลิปยาว
โดนแน่
เต็ม
อาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดก็ได้นะ
เออเดี๋ยวเจอกู
มามามาเจ็บยกมือสามสองหนึ่งเอาคนนี้ว่าไงครับ
ไม่เห็น
คนนี้รู้ไหมคนนี้ใครอ่ะ
ไม่
รู้เฮ้ยคนนี้ตอบเลย
คนนี้ไม่เห็นเนาะ
เรื่องผมเอง
ไม่ ไม่ไม่ มึงมึงมึงอะไรเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการอะไรเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ สามสองหนึ่ง
แบงค์ยกก่อนเห็นแบงค์ยกก่อนสามอีก
สามสอง
ว้าว
หนึ่ง
แบงค์ยกก่อนเห็นแบงค์ยกก่อนสามอีก
ไม่เอา
ยกก่อนสามอีกเหรอ
แบงค์ยกก่อนสามอีกไปไปก่อนไปก่อนดูไปก่อนดูแบงค์ยกก่อนสาม
ไม่เอาก็ได้
บูมาบูมาคะแนนน้อย
เอาบูมา
บูมา
นั่งอยู่ตรงนี้เลยครับคนนี้
ว้าว
เก๋ไก่ ไม่
บูมตอบยังเก๋ไก่อะไรคะ
เก๋ไก่นัทธิชานามง
เกิดวันไหนเกิดวันไหน ปันไร
ไม่ได้
แต่ว่ารูปน่าจะ
กันยา
ไอ้จำวันเกิดได้แสดงว่าจะต้อง
สองห้าสามแปด
สามเก้า
เก้า
โอ้ย
เกือบหล่อ
สามเก้า
มามาเลยครับ มามามาสรุปคะแนนนะครับ ทุกคนเลือกมาแล้วใช่ไหมคนละสองอย่างโอเคเดี๋ยวเอาโรตีใส่มาปะ
โอ้ย
เติมมาเลยครับ
เติมเลยครับ
มามาผมจะบอกคนที่รอดเลยนะโอเคอ่ะคนที่รอดคนแรกคือเก๋ไก่
แน่มันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าฉันตั้งใจเล่นเกมนี้มาก
แล้วก็มันจะมีสามคนที่โดนเพราะคะแนนเท่ากัน
อ้าว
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 จริง
อ้าว
มีสามคนคะแนนเท่ากันคนที่รอดคนต่อไป อ่ะคิดว่าเป็นพวกคุณไหม
ใครที่อยู่ตรงกลาง
คุณรอดจริงเหรอจริง
ไม่โดนเว้ย
สามคนนะครับ
อ่ะก็จะมีคิงแบงค์แล้วก็บูม
ใช่กูทำใจไว้อยู่แล้ว แต่มึงนะ
คิงแบงค์แล้วก็บูมห้าคะแนนซูมมาหกเก๋ได้สิบสอง
ไอ้แบงค์ก็ห้า
กูไปห้าได้ไง
ก็เขาจดมา
เอามาดูดิ
รักกัน
ใครเทเยอะๆอ่ะ
สาม สองหนึ่งกัดเลยบรรยายรสชาติบรรยายรสชาติเฮ้ยกิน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 
เฮ้ยเหมือนมันจะ
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
เป็นไงมันเผ็ดใช่ไหม
รสชาติเป็นไงวะ
มันแย่ไหมผู้ที่ไม่โดนทำโทษก็คือเก๋และก็ซุงนะคะ เย้โดนทำโทษไปสนุกว่ะทีมงานอุตส่าห์เตรียมมาให้ขอบคุณที่คิดเกมสนุกสนุกมาให้พวกเราเล่นและถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนู่นเขาไปเหลี่ยมอะไรกันนะ
ไม่มีอะไรจะกินตอนนี้คือแบงค์หลอนแล้วครับหาว่าพวกผมโกงเดี๋ยว เอาเอ้ยกูอ่านชื่อผิดว่ะเฮ้ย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 
เอ้า
ขอโทษแบงค์ขอโทษอ่านชื่อผิด เอาเอา
อันที่จริงคุณโดนเหรอ
เอาที่จริงคุณโดนเหรอ
โอ้ยใคร
แบงค์โดนได้ไงเนี่ย
ใครซื้อใครซื้อ
มันมี fans token ซ่อนอยู่ตอนไหนก็ไม่รู้นะ อย่าลืมสแกนกันนะคะ บ๊ายบาย